เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา ผมได้มีโอกาสรับเชิญไปเป็นเกสในงาน Win the Winner ครั้งที่ สี่ ที่จังหวัดสุพรรณบุรี งานก็ดำเนินไปอย่างปกติ แต่มีเหตุการณ์อยู่เหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ผู้คนที่มาร่วมงานได้ตกใจแตกตื่นกันไปหมด เมื่อมีผู้หญิงคนหนึ่งร่างเล็กหุ่นดี ผิวขาวบอบบาง ขึ้นมาตะโกนลั่นบนเวทีว่า
ในเดือนมิถุนายนใกล้หรือยังคะ
ครับผม เดือนหน้านะครับ
อ่าในเดือนมิถุนายนครูหนูพันนิพาลิสุทธิ์จะขึ้นตำแหน่ง เอ็ม จี ค่ะ
โอ้โห อ่า ขอกำลังใจให้ด้วย
ผมขอชื่นชมและก็แสดงความยินดีกับคุณผู้หญิงท่านนี้ในโอกาสที่ท่านได้รับตำแหน่งใหม่ เป็นตำแหน่งผู้นำบริหารระดับ เอ็ม จี เป็นตำแหน่งที่น้อยคนมากที่จะทำได้ แต่ก็ไม่ยากที่เราจะทำมัน ขอให้ท่านได้ลงมือทำเหมือนผู้หญิงคนนี้ ในงานวันนั้นผมยังจำวลีเด็ดของผู้หญิงคนนี้ได้ว่าให้ชูมือข้างขวาขึ้น แล้วเอื้อมไปจับกุญแจที่อยู่อกข้างซ้าย ทุกคนมีกุญแจครับอยู่ที่อกข้างซ้ายคือใจครับ ไม่ว่าสิ่งใดก็ตาม ถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำมัน เริ่มต้นที่ตัวเราที่จะทำมัน ความสำเร็จนั้นสำเร็จได้อย่างแน่นอน แต่สิ่งใดก็ตาม ต่อให้ง่ายขนาดไหนก็ตาม ถ้าใจท่านไม่ทำ ใจท่านไม่เริ่มต้นที่จะทำมัน ไม่เอาใจมาทำมัน ไม่มีทางสำเร็จ วันนี้ขอแค่ทุกท่านยื่นมือขวาขึ้น เอื้อมไปจับกุญแจที่อยู่ข้างในตัวท่านคือใจ แล้วมาลงมือทำท่านก็จะพบความสำเร็จกับผู้หญิงท่านนี้ ผมขอชื่นชมและก็แสดงความยินดีกับ เอ็ม จี ครูหนูด้วยครับ ขอยินดีครับ